ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความไว้วางใจและถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินรบของศตวรรษนี้ ก็คือ เอ เอช หกสี่ อี Apache Guardian สุดยอดขุนศึกทางอากาศที่สหรัฐอเมริกาออกแบบเพื่อครองความได้เปรียบในสนามรบทั้งกลางวันและกลางคืน คำถามคือ ประเทศไทยควรจะซื้อ Apache Guardian หรือไม่ ถ้าได้เห็นพลังของมันคุณอาจจะตะลึงจนไม่กล้ากระพริบตาเลยทีเดียว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Apache Guardian มีดีไซน์ดุดันเหมือนสัตว์นักล่าแห่งท้องฟ้า ลำตัวสร้างจากวัสดุผสมคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ช่วยทนต่อแรงกระแทกและการโจมตีจากกระสุนขนาดเล็ก ใบพัดหลักแบบคาร์บอนไฟเบอร์สีแฉกถูกออกแบบให้ลดเสียงรบกวนและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ส่วนหัวโดมติดเรดาร์แอน เอ พี จี เจ็ดสิบแปด Longbow Fire Control Radar ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายทั้งทางบกและทางอากาศได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย และยังสามารถสั่งยิงอาวุธได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีควันปกคลุม ภายในห้องนักบินของ Apache Guardian ถูกออกแบบตามหลัก Human Factor เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยในสถานการณ์รบที่กดดันสูง มีตำแหน่งนักบินและนักบินร่วม Company Pilot Gunner ที่นั่งเรียงกันในแนวตั้งนักบินนั่งด้านหลังเพื่อควบคุมการบิน และนักบินร่วมด้านหน้าเพื่อควบคุมระบบอาวุธและเรดาร์ ทั้งคู่มีจอแสดงผลแบบ Multi Function Display เอ็ม เอฟ ดี ที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามความต้องการ เช่นแผนที่ดิจิทัลสถานะอาวุธและข้อมูลเป้าหมายหมวกนักบินยังติดตั้งระบบ Integrated Helmet and Display Sight System ไอ เอช เอ ดี เอส เอส ที่ทำให้เพียงแค่มองไปที่เป้าหมาย ปืนกลหรือขีปนาวุธก็จะเล็งตามสายตาทันที ในด้านสมรรถนะ Apache Guardian ติดตั้งเครื่องยนต์คู่ General Electric ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี ให้กำลังขับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าต่อเครื่องทำให้บินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยทำการราว สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมก็สามารถขยายระยะทางได้มากขึ้น สามารถบินปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพอากาศปกติ ฝนตกหนักหรือกลางคืนด้วยระบบมองกลางคืนขั้นสูง FLIR Forward Looking Infrared อาวุธของ Apache Guardian ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดติดปืนกล เอ็ม สองร้อยสามสิบ Chain Gun ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ใต้ลำตัวสามารถหมุนเล็งได้รอบทิศทางพร้อมกระสุนกว่า หนึ่งพันสองร้อย นัดยิงได้ทั้งเป้าหมายบุคคลยานยนต์หุ้มเกราะหรือแม้แต่เครื่องบินที่บินต่ำ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดไฮดรา เจ็ดสิบ มิลลิเมตร และขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ที่มีพิสัยยิงไกลถึง แปด กิโลเมตร สามารถทำลายรถถังหลัก Main Battle Tank ได้ด้วยการโจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุด และยังรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger สำหรับสกัดกั้นเฮลิคอปเตอร์หรือโดรนของข้าศึก ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันตัวเองของ Apache Guardian ล้ำสมัยมากมีทั้งระบบแจ้งเตือนเรดาร์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธ Missile Approach Warning System และเครื่องปล่อยแผ่นฟอยล์กับแฟลร์เพื่อลวงสัญญาณนำวิถีของข้าศึก ตัวโครงสร้างยังสามารถทนต่อการยิงด้วยกระสุนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ในบางจุดได้ทำให้มีโอกาสรอดสูงแม้ถูกโจมตีในสนามรบจริง ในแง่การใช้งานจริง Apache Guardian ถูกพิสูจน์สมรรถนะแล้วในหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางเอเชียกลางหรือปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้าย มันสามารถเข้าโจมตีด้วยความแม่นยำสูงโดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามโต้กลับได้ง่ายๆความสามารถในการลอยนิ่ง Hover อยู่เหนือพื้นที่เป้าหมายเพื่อคอยสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน เป็นสิ่งที่ทำให้ Apache แตกต่างจากเครื่องบินรบปีกตรึง ถ้าประเทศไทยพิจารณาซื้อ Apache Guardian จะได้ประโยชน์หลายด้านโดยเฉพาะการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันชายแดน และการโจมตีเป้าหมายสำคัญของข้าศึกก่อนที่จะเข้ามาล้ำเขตแดน สมรรถนะในการรบกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้ายยังทำให้เหมาะกับภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทยที่มีทั้งป่า ภูเขาและฝนตกหนักในฤดูมรสุม ราคาของ Apache Guardian ในตลาดโลกมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและอุปกรณ์เสริม แต่ในกรณีทั่วไปราคาต่อเครื่องรวมระบบอาวุธและการฝึกอาจอยู่ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และถ้ารวมค่าอะไหล่การฝึกนักบินและช่างเทคนิครวมถึงการบำรุงรักษาในระยะยาวงบประมาณโครงการอาจพุ่งสูงกว่านี้หลายเท่า แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงที่ยาวนานหลายสิบปี หากมองในมุมยุทธศาสตร์ Apache Guardian จะทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถที่เหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นเก่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ทั้งด้านเทคโนโลยีความแม่นยำในการโจมตีและความสามารถในการเอาตัวรอดแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับงบประมาณ และความพร้อมในการดูแลรักษาที่ค่อนข้างซับซ้อน สุดท้ายแล้ว Apache Guardian ไม่ได้เป็นเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์โจมตี แต่มันคือแพลตฟอร์มรบครบวงจรที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การทำลายรถถังและป้อมปืน การสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน การลาดตระเวนด้วยเรดาร์ระยะไกล ไปจนถึงการสกัดกั้นภัยทางอากาศที่บินต่ำ หากประเทศไทยต้องการก้าวไปอีกขั้นในด้านความมั่นคงทางทหาร Apache Guardian อาจเป็นคำตอบที่ทรงพลังที่สุดในเวลานี้